สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกิ๊กจะมาสอนวิธีการเลื่อนระดับสมาชิกของ Zipmex หรือที่เรียกว่า Zipmex Membership นั่นเองค่ะ คือถ้าเราอยู่ในระดับสมาชิกหรือ Membership ที่สูงขึ้นนะคะ เราก็จะได้รับสิทธิพิเศษ แล้วก็สิทธิประโยชน์ต่างๆ มากมายจาก Zipmex เพิ่มขึ้นด้วยค่ะ ยกตัวอย่างเช่นส่วนลดค่าธรรมเนียมในการเทรดซื้อขายอะค่ะ แล้วก็ถ้าเราเข้าร่วมโปรแกรมกับ ZipUp แล้วก็ ziplock เราก็จะได้อัตราโบนัสที่สูงขึ้นด้วยค่ะ
ตารางนี้นะคะเป็นตารางที่แสดงสิทธิพิเศษต่างๆ ที่แต่ละระดับ Member จะได้รับจากแพลตฟอร์ม Zipmex ค่ะ ซึ่งปัจจุบันนะคะ Member มีทั้งหมด ห้า ระดับด้วยกัน ตั้งแต่ระดับ วี ไอ พี ซึ่งเป็นระดับต่ำสุดจนถึงระดับ วี ไอ พี สี่ ซึ่งเป็นระดับ Member สูงสุดค่ะ ถ้าคุณเพิ่งสมัครบัญชี Zipmex อะค่ะ คุณจะอยู่ในระดับ วี ไอ พี อัตโนมัติ ดังนั้นสำหรับทุกการเทรดซื้อขาย คุณก็จะเสียค่าธรรมเนียมอยู่ที่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นค่าธรรมเนียม Standard ที่ไม่ได้รับส่วนลดพิเศษเลยค่ะ หรือว่าถ้าคุณเข้าร่วมโปรแกรมของ ZipUp หรือ ziplock คุณก็จะได้รับผลตอบแทนที่อัตราปกติเท่านั้น ยิ่งระดับ Member สูงขึ้นอะค่ะ สิทธิพิเศษต่างๆก็มากขึ้นตามไปด้วย เช่น วี ไอ พี หนึ่ง ได้รับส่วนลดค่าธรรมเนียมการเทรด สิบเปอร์เซ็นต์ วี ไอ พี สอง ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และระดับ Member สูงสุดอย่าง วี ไอ พี สี่ ค่ะ ได้รับส่วนลดค่าธรรมเนียมเทรดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน และในอนาคตอะค่ะ Zipmex เองอาจจะมีเพิ่มสิทธิพิเศษอื่นๆอีกด้วย เช่น Member ระดับ เลเวล สี่ อะจะสามารถสั่งซื้อขายผ่านเสียงได้และมีผู้ช่วยพิเศษส่วนตัวค่ะ หรือถ้า Zipmex ออกผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ผู้ที่อยู่ในระดับ Member สูงๆอ่ะก็จะได้รับสิทธิพิเศษก่อน งั้นเรามาดูขั้นตอนการเลื่อนระดับ Member เพื่อรับสิทธิพิเศษต่างๆกันเลยค่ะ
ขั้นตอนก็จะคล้ายๆกับการเข้าร่วมโปรแกรม ziplock ค่ะ แต่การเลื่อน Membership อะค่ะ ก็คือต้องล็อกเหรียญ ZMT หรือว่า Zipmex Token เท่านั้น แล้วก็ต้องล็อกตามจำนวนที่ทาง Zipmex กำหนดค่ะ ถึงจะเลื่อนระดับสมาชิกได้
ก่อนอื่นล็อกอินเข้าบัญชี Zipmex ค่ะ ท่านไหนที่ยังไม่มีโทเค็น ZMT นะคะ ให้ไปซื้อที่หน้าซื้อขายก่อนค่ะ แต่ถ้าท่านไหนมีโทเค็น ZMT แล้ว ก็ให้ทำการโอนโทเค็นจาก Trade Wallet มาที่ C Wallet ได้เลยค่ะ เราจะทำการ lock โทเค็น ZMT เพื่อเลื่อนระดับ Member ได้จากใน C Wallet เท่านั้น กิ๊กจะข้ามวิธีการซื้อ ZMT และการโอนจาก Trade Wallet มาที่ C Wallet เลยนะคะ สามารถดูได้ในคลิปหัวข้อ ziplock หรือ zipup ได้ค่ะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ในคอมเมนต์นะคะ ตอนนี้สมมุติว่าคุณมี ZMT แล้วนะคะ ต่อไปไปที่แถบรับโบนัสค่ะ และเลือก ziplock เพื่อจะทำการล็อก ZMT กันค่ะ คุณต้องล็อกขั้นต่ำ หนึ่งร้อย ซี เอ็ม ที ถึงจะเลื่อนระดับ Member ได้ค่ะ ทีนี้คุณก็พิจารณาก่อนว่าคุณอยากเลื่อนไปที่ระดับไหน ถ้าคุณอยากได้รับสิทธิพิเศษในระดับ วี ไอ พี หนึ่ง คุณก็ทำการล็อก หนึ่งร้อย ซี เอ็ม ที นั่นแปลว่าคุณต้องมีโทเค็น ซี เอ็ม ที จำนวน หนึ่งร้อย โทเค็นใน C Wallet คุณก็ใส่ หนึ่งร้อย ตรงนี้และกดล็อก แค่นี้คุณก็อยู่ในระดับ วี ไอ พี หนึ่ง แล้วค่ะ แถบตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น วี ไอ พี หนึ่ง ตรงแถบนี้ก็จะมีบอกเหมือนกันนะคะ ว่าคุณต้องดำเนินการอย่างไร เพื่อเลื่อนระดับสมาชิกหรือ Member อย่างของกิ๊กอะค่ะ จะบอกว่าซื้อและล็อกเพิ่มอีก เก้าสิบสอง ซี เอ็ม ที เพื่อเป็น Zip Crew วี ไอ พี หนึ่ง ทำไมของกิ๊กถึงเป็น เก้าสิบสอง ไม่ใช่ หนึ่งร้อย เพราะก่อนหน้านี้อะค่ะ กิ๊กซื้อและล็อก แปด ซี เอ็ม ที ไว้แล้ว ดังนั้นถ้ากิ๊กจะเลื่อนเป็น วี ไอ พี หนึ่ง ค่ะ กิ๊กก็ล็อกเพิ่มอีก เก้าสิบสอง ซี เอ็ม ที ค่ะ คุณสามารถทยอยซื้อ ซี เอ็ม ที เก็บเรื่อยๆ จนกว่าจะครบ หนึ่งร้อย ซี เอ็ม ที แล้วค่อยทำการล็อกก็ได้นะคะ จริงๆก็อยากแนะนำให้ทยอยซื้อที่ราคาที่คุณต้องการดีกว่าค่ะ และสะสมเรื่อยๆจนกว่าจะครบ แล้วค่อยทำการล็อกนะคะ และถ้าอยากเลื่อนเป็น วี ไอ พี สอง ก็ล็อก หนึ่งพัน ซี เอ็ม ที นะคะ ตามเกณฑ์นี้เลยค่ะ ก็จบแล้วนะคะวิธีการเลื่อนระดับ Membership ของ Zipmex ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ